สวัสดีเจ้า ตามสัญญานะเจ้า เฮามาปะกันนะเจ้าในช่องครูก้อยไอชิน คนเมืองญี่ปุ่นนะเจ้าวันนี้ปาไอชินมาไหว้พระนะเจ้า แต่ตอนนี้ไอชินไปไหนบ่ฮู้นะเจ้า เดี๋ยวจะไปฮ้องหาไอชินก่อนนะเจ้า ไอชิน ไอชินอยู่ไหน ไอชินมาเพอยู่ไหน ก้อยเจอไอชินแล้วนะเจ้า นั่งอยู่ที่ติ่งขั้นไดฮั่นนะเจ้า แต่ก่อนที่จะไปพบไอชิน ต้องสวมแมสก่อนนะเจ้า เดี๋ยวก้อยสวมแมสแป๊บหนึ่ง ไปเจ้า ไอชินตะกี้อะเหมือนหันไอชิน แล้วครูก้อยบอกว่ามาเพมาเพ ไอชินนี่ยังมาหาครูก้อย
มาเพ
มาเพอะ
何それ。
มันแปลว่าไออย่างเนี่ย ไอชินอู้ภาษาญี่ปุ่นเจ้า ก้อยฟังบ่ฮู้เรื่อง กันเดียวเฮามาฟังไอชิน แนะนำตั๋วเลยนะเจ้า โอเค
โอเค。こんにちは。僕の名前はアイシンです。チェンマイ国際学校に行っています。中学1年生。お父さんは大阪出身。お母さんはศรีสะเกษ出身です。สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายไอชิน ไปโรงเรียนนานาชาติเชียงใหม่ พ่ออยู่โอซาก้า แม่มาจากศรีสะเกษครับ วันนี้ครูก้อยจะพาเราไปไหว้พระนะครับさあ行きましょう。
ค่ะ เต้นแนะนำตัวค่ะ ภาษาญี่ปุ่นค่ะ
こんにちは。僕の名前はアイシン。チェンマイ国際学校に行っています。
เออเยี่ยม โอเค พ่อเป็นคนที่ไหนคะ
お父さんは大阪人です。
มันไม่รู้เรื่องค่ะ